เวลาที่เรานึกถึงนาฬิกาหรูราคาแพง เราจะนึกถึงประเทศอะไรครับ แน่นอนครับ เราจะต้องนึกถึง Swiss Made หรือว่านาฬิกาสวิสนะครับ วันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับอุตสาหกรรมนาฬิกาสวิสกันเล็กน้อยกันด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับ ช่วงที่พวกเขานั้นเจอมรสุมหนักหน่วงมากๆเลย มรสุมที่ว่านั้นเรียกว่า Quartz Crisis วันนี้เรามาดูนะครับว่า Quartz Crisis คืออะไร และมันส่งผลซึ่งก่อนนั้นเกือบที่จะล้มละลายไปแล้ว ก้าวกลับมาเป็นเจ้าแห่งผู้ผลิตนาฬิกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนาฬิการาคาแพงได้อย่างไรกันด้วยนะครับ WEALTH HISTORY ประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องความมั่งคั่ง และเบื้องลึกเบื้องหลังในแวดวงเศรษฐกิจ การลงทุนให้รู้ลึก รู้รอบ เข้าใจไปกว่าที่เคยเข้าใจมาก่อน สวัสดีครับ ผมวิทย์ สิทธิเวคิน และนี่คือ WEALTH HISTORY WEALTH HISTORY วันนี้นะครับจะคุยถึงเรื่องราวของนาฬิกาสวิสนะครับผ่านบุคคลที่ถือได้ว่าเป็นผู้กอบกู้อุตสาหกรรมนาฬิกาสวิสแต่คนคนนี้ไม่ใช่คนสวิสนะครับเขาเป็นชาวเลบานอนเชื้อสายฝรั่งเศส มีชื่อว่า Nicolas Hayek เจ้าของบริษัทที่มีชื่อว่านาฬิกาเรือนที่สองหรือ Second Watch หรือชื่อย่อคือ SWATCH นั่นแหละครับเป็นที่ขึ้นชื่อนะครับว่าสวิสเองครับถือเป็นประเทศที่มีความชำนาญในการทำนาฬิกาคุณภาพสูงกันมาตลอดเลยนะครับที่ผ่านมานาฬิกาสวิสเองมีอยู่จำนวนเป็นร้อยแบรนด์เลยนะครับเพราะว่าแต่ละหมู่บ้านแต่ละพื้นที่ก็จะมีหัตถกรรมที่เรียกกันว่านาฬิกาอยู่กันด้วยโดยที่สวิสเองหลายคนจะทราบนะครับว่าเป็นประเทศที่ประกอบด้วยพื้นที่ของคนหลากหลายชนชาติเช่นคนอิตาเลียน คนฝรั่งเศสคนเยอรมันสำหรับสมาคมนาฬิกาของสวิสนั้นก็แบ่งออกเป็นสองสมาคมด้วยกันครับก็คือสมาคมผู้ทำนาฬิกาที่เป็นคนฝรั่งเศสเขามีชื่อว่า เอส เอส ไอ เอช ชื่อเต็มของเขาเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ Société Suisse pour l'Industrie Horloge คนที่ชอบเล่นนาฬิกาจะเห็นคำนี้บ่อยนะครับ Horloge แปลว่านาฬิกาในภาษาฝรั่งเศสในขณะที่อีกหนึ่งสมาคมครับเป็นสมาคมผู้ผลิตนาฬิกาชาวเยอรมันนะครับก็คือเป็นสวิสนะครับเยอรมันนี่เองมีชื่อย่อนะครับว่า เอ เอส ยู เอ จี นะครับชื่อเต็มมันยาวหน่อยนะครับ Allgemeine Gesellschaft für Schweizerische Uhrenindustrie คำว่า Uhren แปลว่านาฬิกา Uhrenindustrie อุตสาหกรรมทำนาฬิกานะครับเป็นสมาคมนาฬิกาหลายๆแบรนด์ก็จะอยู่ภายใต้บริษัทสองบริษัทนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าพื้นที่ที่เป็นฝรั่งเศสหรือว่าพื้นที่ที่เป็นเยอรมันนะครับโดยที่สองบริษัทนี้ถูกก่อตั้งขึ้นมาเป็น umbrella ของนาฬิกาสวิสนะครับตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองก็คือก่อตั้งทั้งสองบริษัทเลยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ตามลำดับ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองแล้วครับยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นมา นะครับในภูมิภาคเอเชียมีชื่อว่าญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นนี่ขึ้นชื่อนะครับว่ามีความถนัดมากในเรื่องของวิศวกรรมโดยเฉพาะยิ่งการผลิตเครื่องไฟฟ้าและการผลิตอุตสาหกรรมขนาดย่อมรวมถึงนาฬิกากันด้วยนะครับและหนึ่งในสิ่งที่ญี่ปุ่นนั้นสามารถค้นพบคือเขาพบครับว่าเขาสามารถที่จะใช้สินแร่ที่มีชื่อว่าควอตซ์สามารถทำควอตซ์นั้นให้เป็นแบตเตอรี่ใส่เอาไว้ในนาฬิกาและจากนั้นสามารถที่จะขายนาฬิกาควอตซ์จนกระทั่งตีตลาดโลกได้สองยี่ห้อที่โด่งดังมากนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็คือยี่ห้อไซโก้แล้วก็ซิติเซนกันด้วย แน่นอนครับนาฬิกาในเวลานั้นมิได้ถูกผูกขาดโดยชาวสวิสอีกต่อไปแต่ว่ามีนาฬิกาที่ราคาถูกแถมยังแม่นยำมากไปกว่านาฬิกาสวิสเพราะเทคโนโลยีที่ดีกว่าครับนั่นก็คือเทคโนโลยีควอตซ์กันด้วยดังนั้นในช่วงเวลาแบบนั้นคนสวิสเลยหันไปมองนะครับอุตสาหกรรมนาฬิกาในญี่ปุ่นแล้วบอกว่านี่แหละ คือวิกฤตการณ์ของพวกเราจึงเรียกวิกฤตนั้นว่า Quartz Crisis แต่แน่นอนว่าสำหรับคนญี่ปุ่นมันคือโอกาสนะครับมันไม่ใช่วิกฤตการณ์กันด้วย สำหรับการเสียส่วนแบ่งนาฬิกาโลกในเวลานั้นอย่างมหาศาลเลยนะครับก็เลยทำให้ในทศวรรษที่ แปดสิบ ครับ องค์กรนาฬิกาทั้งสองเลยไม่ว่าจะเป็นองค์กรนาฬิกาที่เป็นฝรั่งเศสองค์กรนาฬิกาที่เป็นเยอรมันเองก็ดีติดหนี้อย่างมหาศาลให้กับเจ้าหนี้เจ้าหนี้ของพวกเขาส่วนใหญ่เลยก็เป็นสถาบันการเงินของสวิสนั่นแหละครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ครับธนาคารสวิสหลายแห่งที่มีบทบาทเป็น creditor หรือว่าเจ้าหนี้นะครับขององค์กรทั้งสอง มองแล้วพบว่าอุตสาหกรรมนาฬิกาของสวิสนั้นไม่น่าจะไปรอดครับ จึงเดินหน้าในการบังคับทั้งสองบริษัทนั้นให้ liquidate ก็คือพูดง่ายๆต้องขายทอดตลาดออกไปด้วยในที่สุดครับก็พบกับวิศวกรคนหนึ่งครับที่เขาเดินทางนะครับจากปารีสนะครับเขาเป็นคนเลบานอนนะครับมาทำธุรกิจที่ปารีสจากนั้นขยายธุรกิจด้านอุตสาหกรรมแล้วก็วิศวกรรมของเขาเนี่ยในเมืองซูริกนะครับที่มีชื่อว่า NicolasHayek NicolasHayek มองแล้วอุตสาหกรรมนาฬิกานั้นน่าจะมีอนาคตด้วยโดยที่หันไปมองนะครับว่าสมาคมนาฬิกาทั้งสองสมาคมเลยแม้จะเป็นของฝรั่งเศสก็ดีของเยอรมันก็ดีมีกระบวนการผลิตที่ล้าสมัย เอาแบบนี้ก็แล้วกันขอเทคโอเวอร์สมาคมนาฬิกาทั้งสองสมาคมครับและรวมกันภายใต้ชื่อใหม่ที่มีชื่อว่า เอส เอ็ม เอช Société de Microélectronique de Horloge ก็คือนะครับบริษัทที่ว่าด้วยเรื่องของไมโครอิเล็กทรอนิกส์คืออุปกรณ์ไฟฟ้าตัวเล็กๆในอุตสาหกรรมนาฬิกา เอส เอ็ม เอช นะครับตัวเขาครับเริ่มต้นด้วยการที่ไปมองแล้วไปดูว่ากระบวนการอุตสาหกรรมนาฬิกาของสวิสเองที่ผ่านมาเนี่ยที่มันดูแล้วมันเชยมันเชื่องช้ามันไม่มีนวัตกรรมใหม่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง ในกรอบเวลาเดียวกันเลยต้นทศวรรษที่ แปดสิบ ครับวิศวกรนาฬิกาเลยมีชื่อว่าแอนส์ทอมเคอร์ครับได้มีการรวมทีมวิศวกรได้แก่เอลมาม็อกชาร์คมิลเลอร์ในการสร้างนาฬิการาคาถูกๆครับเพราะเขารู้ว่าถ้านาฬิการาคาแพงแบบสวิสเรือนหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไม่มีคนซื้อเทคโนโลยีก็ต่ำกว่านะครับพวกเขาก็เลยวางแผนครับบอกว่าเราไม่ใช้โลหะละ เราใช้วัสดุใหม่ดีไหมที่เป็นผลผลิตจากปิโตรเคมีนั่นก็คือเราใช้ตัวเรือนที่เป็นพลาสติกออกมาเพื่อที่จะตั้งใจมาแข่งกับญี่ปุ่นอย่างเดียวโดยเปลี่ยนทิศทางนะครับต้องการทำนาฬิกาที่ราคาถูกโดยที่พวกเขาไปจ้างครับนักการตลาดที่มีชื่อว่า Franz Sprecher แล้วก็มีการจ้างนักบริหารจาก Colgate แล้วก็ Nestle ซึ่งเป็นสององค์กรใหญ่เนี่ยนะครับที่มีชื่อว่า Jacques Inninger เข้ามาเป็นคนเปิดตัวแบรนด์นาฬิกาที่พวกเขาตั้งชื่อกันเล่นๆว่านาฬิกาเรือนที่สองพูดง่ายคุณจะมีนาฬิกาดีๆคุณก็มีไปแต่ถ้าคุณต้องการนาฬิกาใส่เล่นเรามีนาฬิกาเรือนที่สองให้คุณ เอเอาชื่อไหนดี Second Watch เอ้าตั้งชื่อว่า SWATCH ก็แล้วกันโดยถือกำเนิดครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ครับสำหรับ SWATCH อย่างที่ได้บอกนะครับว่ามีชื่อว่า Second Watch นาฬิกาของเขานะครับเรือนหนึ่งราคาก็ต้องใช้คำว่าเอื้อมถึงได้บางคนบอกว่ามันเป็นของเล่นหรือเปล่าราคาของเขาแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ ฟรังแค่นั้นเองหนึ่งฟรังสวิสคูณเข้าไปก็อีกยี่สิบสองบาทแล้วครับก็อยู่ประมาณแปดร้อยแปดสิบบาทถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนสวิสเองถ้าเขาอยากจะมีนาฬิกา แพงๆไม่มีเงินซื้ออยากซื้ออีกเรือนนึงก็มาซื้อ SWATCH ก็ได้ ผลนะครับก็คือว่าพวกเขาตั้งเป้าในปีแรกขอแค่ล้านเรือนก็พอ ในปีแรกขายทะลุเป้าครับปีที่สองตั้งเป้าเป็น double ครับสองล้านห้าแสนเรือนขายหมดไหมเกลี้ยงครับเป็นที่นิยมไม่ใช่แต่ในสวิสนะครับแต่ว่าทั่วยุโรปกันเลย จนกระทั่งต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คือสองปีถัดมาครับ NicolasHayek ซึ่งเป็นคนที่เทคโอเวอร์อุตสาหกรรมนาฬิกาสวิสตั้งบริษัทชื่อว่า เอส เอ็ม เอช นี้เนี่ยนะครับก็ได้พบกับทอมเคอร์ซึ่งเป็นเจ้าของนะครับแบรนด์ใหม่ก็คือ SWATCH ที่เพิ่งเกิดมาได้สองปีจากนั้น NicolasHayek รู้สึกตื่นเต้นครับกับกระบวนการผลิตแล้วก็กระบวนการในการที่จะลดต้นทุนในการทำนาฬิกา SWATCH กันด้วยก็เลยเอาแบบนี้แล้วกันงั้นเราซื้อบริษัท SWATCH เข้ามา แต่แทนที่จะให้ SWATCH นั้นมาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท เอส เอ็ม เอช หรือ Société de Microélectronique et Horloge นะครับเปลี่ยนบอกแบบนี้ผมชอบ SWATCH เราเอา เอส เอ็ม เอช ไปอยู่ภายใต้ SWATCH Group ดีไหม จากนั้นก็เลยกลายเป็นว่า SWATCH Group ครับกลายเป็นกลุ่มที่มีแบรนด์นาฬิกาสวิสอยู่ในมือจำนวนมากมายดังนั้นหลายคนเคยตั้งคำถามครับบอกว่านาฬิกาแบรนด์หรูมากๆเลยของสวิสนะครับไม่ว่าจะเป็น Blancpain Breguet Glashütte Harry Winston นะครับ Omega Longines Tissot Mido Hamilton Certina Rado ทำไมไปอยู่ภายใต้บริษัทเล็กๆอย่าง SWATCH เรื่องราวมันก็เป็นประมาณนี้แหละครับเพราะว่า NicolasHayek นั้นเลือกที่จะใช้ชื่อกลุ่มบริษัทของเขาคือ SWATCH Group แทนที่จะมีการใช้ชื่อตามแบบฝรั่งเศสที่ก็ได้มีการตั้งขึ้นหลังจากซื้อบริษัททั้งสองบริษัทมาแล้วด้วยนะครับ จากก้าวแรกที่เข้ามาปรับโครงสร้างนะครับของอุตสาหกรรมสวิสผนวกกับนาฬิกาที่ใช้เทคโนโลยีพลิกโลกอย่าง SWATCH ครับในที่สุดเลย Swatch Group ก็เลยพังงาดขึ้นมากลายเป็นอุตสาหกรรมนาฬิกาที่ยิ่งใหญ่มาก และพวกเขาก็เปลี่ยนนะครับวิธีการในการทำการตลาด คนไหนชอบนาฬิกาที่ราคาย่อมเยาก็ไปเล่น SWATCH คนไหนที่ชื่นชอบนาฬิกาสวิสก็ปรับ positioning ให้นาฬิกาสวิสนั้นมีลักษณะที่หรูหรา มีความเป็นพิเศษ แยก segmentation ที่ชัดเจน และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือความเป็นมาของอุตสาหกรรมนาฬิกาสวิสที่ผ่านวิกฤตการณ์ที่พวกเขาเรียกกันว่า Quartz Crisis ออกมา และสามารถแจ้งเกิดอีกครั้งได้อย่างสุดเท่เลยครับ
เอ่อพี่วิทย์จะเห็นว่าทุกวันนี้ค่ะ พวกตลาด digital watch เนี่ยเติบโตมากอย่างเงี้ยเขามา disrupt พวกอุตสาหกรรมนาฬิกาของสวิตด้วยไหมคะ
นาฬิกาสวิสปัจจุบันนะครับมันไม่ใช่เครื่องบอกเวลาต่อไปแล้วครับนาฬิกาสวิสในปัจจุบันเนี่ยเขากลายเป็น collectible items หรือว่าของสะสมนะครับต้องยอมรับว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการนาฬิกาบอกเวลาเราถือสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวก็ได้แต่ในปัจจุบันสวิสทำให้คนมองว่านาฬิกาของพวกเขาเป็น timepiece เป็นชิ้นงานที่เก็บสะสมบางคนมองว่ามันคือสินทรัพย์ที่ใช้ในการลงทุนครับ